ล่าสุดเนี่ยฉันเนี่ยได้ไปเจอเขาที่งาน Eve and Boy งานเดียวกับคุณแก้วเนี่ยแหละ
งานเดียวกัน อ่า
อ๋อแล้วเขาก็ให้สัมภาษณ์ว่าแบบอ้าวเป็นยังไงบ้างได้มาออกงานอย่างนี้เขาบอกโอ้โหขอนานๆขอทีนึงคือเขาอยากแบบแต่งตัวสวยๆบ้างอะไรประมาณนี้อยากมีคอนเทนต์บ้าง
ค่ะ อ๋อ ออกอีเวนต์อะไรอย่างงี้ก็ต้องแบบขอสวยนิดนึง
ใช่ คือเธอเงียบหายไปเลยจริงๆ
ค่ะ
แล้วทีนี้เขาก็บอกว่าแล้วช่วงนี้งานเยอะไหมเขาก็บอกก็มีบ้างอยู่แล้วแล้วจะกลับมาเล่นละครเมื่อไหร่ล่ะจะเล่นไหมเขาก็บอกว่าจริงๆแล้วเนี่ยมีรับงานแล้วนะ
อ๋อคือแบบเตรียมถ่ายอะไรอย่างงี้แล้วเนาะ
ใช่แต่ว่าถ้าถ่ายเนี่ยช่วงปีหน้า
อ๋อช่วงปีหน้า
ใช่ค่ะแล้วส่วนในการกลับมาเล่นละครเนี่ยต้องใช้คำว่าเคาะสนิมเลยไหม
โอ้โหขนาดเคาะสนิมเลยเหรอ
แรงนะแรงนะ
เออ
เธอก็บอกว่าไม่ขนาดนั้นหรอกมั้งคะแต่ว่าก็คือด้วยความที่มีแบบนักแสดงรุ่นใหม่เข้ามา
ค่ะ
ทุกเด็กๆเนี่ยมีความสามารถเนาะเธอก็บอกว่าเธอยอมรับเลยว่านักแสดงรุ่นน้องเนี่ยใหม่ๆเนี่ยโอ้โหค่อนข้างมีความสามารถแต่เธอเนี่ยก็อยากต้องปรับตัวให้เพราะว่าวงการบันเทิงเนี่ยมีการพัฒนาไปข้างหน้าแล้ว
ใช่ คือไปเร็วมากเนาะ
ใช่ค่ะอ่ะสรุปนะเขาก็บอกว่ามางานอีเวนต์เนี่ยเป็นยังไงเขาบอกว่าโอ้โหนี่ก็นะปวดขาเหมือนกัน ปวดเท้าเหมือนกันเขาบอกเกี่ยวกับอายุหรือเปล่าเขาบอกว่าไม่เกี่ยวเป็นเรื่องของเวลาคือแบบจริงๆแล้วเนี่ยต้องการเรียนรู้จากอีเวนต์เนี่ยแหละแล้วก็เริ่มมาออกงานเจอน้องๆโอ้โหรู้สึกประทับใจ
เกี่ยว เหมือนแบบว่ากลับมาแบบปรับตัวใหม่
ใช่ปรับตัวใหม่เพราะว่าเธอก็หายไปนานจริงๆ
ใช่ค่ะ
แล้วกลับมาครั้งนี้ก็แบบฝากเนื้อฝากตัวเลยอยากเป็นคนใหม่ที่เป็นนักแสดงใหม่เป็นดาราใหม่ที่มาเรียนรู้ในวงการที่ตอนนี้มันพัฒนามาไกลพอสมควรส่วนเลิฟซีนเนี่ยเดี๋ยวนี้เขาเล่นกันแบบจูบจริงกอดจริงแล้วนะเธอว่ายังไง
ใช่ถ้าสมมติ ว่ามุมกล้องอะไรอย่างเงี้ยมันอาจจะดูปลอมอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหม
ใช่ปลอมไปแล้วสาวแมทก็บอกว่าโอ้โห ก็ลองดูค่ะเปิดใจ
เล่นได้
แล้วหนุ่มสงกรานต์จะโอเคเหรอ
ก็ต้องรอดูต่อไป
อ่ะก็ต้องรอดูต่อไป
แปลว่ารอติดตามผลงานนะคะของสาวแมทได้นะแฟนๆที่ติดตามอยู่ก็เป็นกำลังใจให้เธอได้ค่ะรอผลงานเลยนะเพราะว่าจะถ่ายช่วงปีหน้าแล้ว
ค่ะ